สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ วันนี้เราจะมาวาด ภาพการ์ตูนหัวกลมนะครับ วันนี้เราจะวาดเป็น สิงโตแล้วกันครับ สิงโตหัวกลมนะครับ วาดหัวกลมใหญ่ๆไปเลยครับ ครับ อาจจะไม่กลมก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาก็วาดเป็นจมูกนะครับ จมูกของสิงโต แล้วมีขีดเส้นตรงลงมาแล้วก็แยก ตรงปลายนิดนึงนะครับ จะได้เป็นปาก แล้วก็ตาของสิงโตนะครับ มีแววตาด้วย อย่าไปเขียนขนตาให้นะครับ เดี๋ยวจะ เป็นตัวเมียไป เพราะว่าจริงๆแล้วสิงโตตัวเมียจะไม่มีแผงคอ แต่เราจะวาดแบบที่มีแผงคอนะครับ ดังนั้นมันต้องเป็นสิงโตตัวผู้แน่นอน อยากตรงนี้พยายามให้ขนานกับวงกลมข้างในนะครับ เป็นแผงคอของสิงโตนะครับ แล้วก็มาเริ่มอันอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ เอาให้มาบรรจบกัน ตอนนี้เราก็ได้หัวแล้วนะครับ หัวของสิงโต ต่อมาก็วาดเป็นตัวนะครับ ตัวสิงโตก็จะคล้ายๆตัว U นะครับ แต่ว่าเราเว้นช่องให้ใส่ขานิดนึง อันนี้เป็นมือสิงโตนะครับ มือสิงโตจะเป็นลักษณะ เป็นอุ้งมือนะครับ แล้วก็จะมีหาง หางก็จะเป็นเส้น แล้วก็จะมีขนที่ปลายหางนะครับ มี ช่วงตรงท้องด้วยอ่ะ สิงโตหัวกลมของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็วาดไม่ยากอีกนะครับ ก็ยังไงก็ฝึกวาดกันนะครับ ทุกคนวาดการ์ตูนได้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ ถ้าถูกใจ ถ้าชอบคลิปของเราก็กดถูกใจได้นะครับ